สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับตั่งไทยะ Channel นะครับ
ผมครับ The Off Channel นะครับ
ครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe นำนะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็กดกระดิ่งนำนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะมื้อนี้เราก็จะมากิน
ตำปลาหมึก
ตำปลาหมึกนะครับเนาะ ยั่วขนาดเลยน้ำลายไหลแล้ว
แม่น นี่ครับตับเป็นตำปลาหมึกลวกครับลวกแล้วก็มาตำ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะครับเนาะ
เอ้ย
ผู้ใดอยากก็มากินนำกันเด้อครับเด้อ เนาะ พยายามกดแชร์ด้วยนะครับเด้อให้มันฮอด ให้ชั่วโมงได้แน่ <laughs> ตอนนี้ก็ พันประมาณพันนี่แหละครับพันกว่าชั่วโมงนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเนาะแล้วก็
ครับ
น้องครับอันนี้น้อง
ครับผม
เพิ่นก็ มาเฮ็ดนำกันนะครับเนาะ
แม่นครับผม
หิวแล้วบ่
หิวแล้ว
หิวแล้วดินี่
ไป
โอเคลุยเลยครับขออนุญาตครับผม
เปิดติ๊บเลยครับนี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆ ลุยเลยครับผม
ก่อนอื่นก็ ฝาก ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับเนาะ
ครับผม
คนเฮ็ด <laughs> มื้อนี้ก็เป็นเมนูแรกเนาะครับเนาะ
เออ
ที่มาเฮ็ดมื้อนี้ เมนูแรก
ไปคำแรก อื้อหือ รสชาติเป็นไงรสชาติ
พอดี บ่เผ็ดหลาย
แม่น
กำลังพอดีนะครับ
มีความเผ็ดอยู่ในตัว
อันนี้เป็นปลาหมึก ส่วน หนวดมันแม่นบ่ หนวดมัน
อื้อหือ
อยู่ขนาดเลย
แบบว่ากรุบๆเลยครับ
แม่นยำดังกรุบกรุบกรุบ นี่นะครับ อื้อหือ
อื้อหือ เนาะเข้าใจไหม
อืม
ไว้ห้องสอบ
มาเด้อพี่น้อง ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง
เขาเรียกมันบ่นี่
แม่น
<laughs>
ข้าวเช้าเลยแล้ว
ปนกันครับข้าวเที่ยงกับข้าวเช้า อื้อหือ
อันนี้ จะมีแต่ปลาหมึกเพียวๆ
นะครับ
บ่อั่น <coughs> บ่มีกุ้งมาปนนำ อื้อหือ
นี่แหละตำปลาหมึกของแท้ เห็นป่ะ
อืม
<laughs> หืม
อืม อืม รสชาติเปรี้ยวหวาน
แบบกรุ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 บเลย
ปลาหมึกหยังปลาหมึกโลตัส
แม่ครับ
ปลาหมึกโลตัส
เป็นส่วนหนวด
ที่เพิ่นอัน อัดแข่งแม่นบ่
ครับผมแพ็คใส่ถุง นะครับคำโอเลย อือหือ
เมื่อวานว่าสิมาถ่ายก็ <coughs> บ่ได้มานะครับ ติดธุระเนาะเมื่อวาน
เลยบ่ได้ลงคลิป
อืม ถ้ามีเสียงรถเสียงหยังก็ขออภัยเด้อครับเด้อ
น้องเต้า
หม้องเก่า
<laughs> อื้อหือ แซ่บเลยแมันบ่ อุ้ยลมเย็นๆครับผม
รสชาตินั่นเนี่ย <coughs> เหลือขาย100%
แม่น ไปต่อบ่ได้ดิ
ลวกผักใส่น้ำ
อืม
สุดๆเลย
มันมาม่าเนาะ
แม่นสมมุติว่า อั่น
มันเหลือน้ำ
ครับ เหลือน้ำ อั่นลวกมาม่าใส่นะครับ
พอดีเลยครับผม
อืม
ครับคาโบ อื้อฮือ
มาม่า แล้วก็เห็ดเข็มทอง ข้าวปุ้น ใส่ได้เบิด <coughs> แล้วก็สับอันนั้นมาใส่ก็ได้ สับแครอทอะ
อืม
สับแครอทใส่
จากตำกลายเป็นยำเลยครับบัดนี้
แม่น พอดีเลย กินได้กินไปนำเติมใส่นำ
เออ
มันจะบ่คือส้มตำไง ส้มตำจะเติมบ่ได้
เผ็ดขนาด เผ็ดเลยอะ
อืม
อื้อฮือ
อืมเกือบเสีย อ๋อ อืม สิเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก
แม่นครับ <coughs> กรุบเลย อื้อฮือ
อืม ปลาเราไปใส่
อื้อฮือเนาะ
ไม่ขาไปอยู่ <coughs> เป็นไรข้าวปุ้นมาด้วย
เอาของปรุงมา
<laughs> บ่หยอกซื่อๆ
เอาเลย
เอาเลยบ่
ใส่เลย
อืม
แป๊บนึงเนาะ
อืม ข้าวปุ้นมาแล้วครับข้าวปุ้นมาแล้ว
ครับ
เติม
สุดๆเลยครับผม จักนาที
ข้าวปุ้นนะครับขนมจีน เออว่ะเป็นหยังเขาเอิ้นขนมจีน
บ่เข้าใจ ให้ฮู้กับคอมเมนต์นะครับ
อืม
คอมเมนต์บอกเลยนะครับ
เขาเอิ้น เขาเอิ้นขนมจีน
<laughs>
อืม เนาะบ้านเราเอิ้นข้าวปุ้นเนาะภาคอีสานเรา
แม่น
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
เขาเป็นยวนมาแต่ประเทศจีนบ่บ่แน่ใจกันครับ
อาจจะนำเข้า
แม่น ของนอก
ของนอก
โอ้ได้กินของนอกตัวนี่ ข้าวปุ้น <laughs> ขนมจีน
อืม
อืม
เข้ากันเลย จบบ่
อืม
ยังบ่
อืม
ต่อ
ต่อ
อื้อหือ
เผ็ดแม่นบ่ แต่กี้น่ะ ตอนที่ไปซื้ออยู่เขาใหญ่อะแฮ่งเผ็ดกว่านี้ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะสามรส
อ๋อ
ตำสามรส
อืม
มีรสหยังวะ รสเผ็ดรสเปรี้ยวรสหวาน
จัดรสเผ็ดเลย
เออ
<laughs>
ตัวนั้นน่ะแฮ่งคักสอง อ่า สองจานบ่ตอนนั้น
อื้อหือ
ไปบ่ได้เลย
ผ่านนะครับผ่านผ่านรสชาติ
กินน้ำบ่
มีเยอะ
อืม เนี่ยเส้นข้าวปุ้นนี่
อื้อหือ
ของแท้ต้องเส้นยาวๆเหนียวๆนุ่มๆ
อื้อหือ
พอดีเลยมันจะออกหวานๆ
สุดๆเลยอ่ะ
กินข้าวปุ้นออกหวานๆอาหารทุกอย่างเลยคันเค็มนี่เรียบร้อยเลย แม่นบ่
<laughs>
คันเค็มนี่กินบ่ได้เลย
เข้มนี่คือจบเลยนะ อื้อหือ คำนี้ คำนี้
คำนี้ เป็นคำที่พิเศษมากอลังการบานเพอเวอร์
คำนี้ยกให้เจ้า
เสียวเฟิง
เออ อื้อหือ ต้องลองต้องลอง นี่ครับ
ถ้าบ่ต้องเอาผักมาแกมเลย
อื้อหือ
ผักนี่ลวกใส่นำกันเลยนะครับ จะมีผักบงกับกะหล่ำนะครับเนาะ
แม่นครับ
สองอย่าง
เอากันดีๆแล้วครับผม
ไปยังสองอย่างมันมีสำนันครับ
อื้อหือ มึงมาสิของ
โอ้ยครับ
อืม
มื้อนี้ก็ เข้าตรงนี้ก่อนนะครับเนาะมื้อไหนจังพร้อมไหมครับ โอ้ยเป็นแห้ง บ่ผิดบ่ถูก
สำหรับไผมักครับก็กดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้นำเลยครับผม
แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะ
ครับ
โอ้เป็นแห้ง กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับนะครับช่องตั่งไทยะ Channel แล้วก็
The Off Channel ครับผม
เพชรแห้งครับโอ้ โอ้บอกขาวมาแล้วขาวมาแล้วเอา บอกข้าวบอกข้าว สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย